สารจากดาวลูกไก่เพลอาเดียน เรื่องเราทุกคนมีความรับผิดชอบ พี่น้องที่รักของโลก ฉันคือคาลิฮาน ผู้บัญชาการของเรือเพลอาเดียน หัวใจของฉันเปลี่ยนไปด้วยความสุข เมื่อได้อยู่ใกล้พวกคุณที่นี่ มั่นใจได้เลยว่าฉันรู้สึกถึงหัวใจทุกดวงที่คิดถึงข้อความของฉัน แต่ทุกอย่างมีเวลาของมันเอง พี่น้องของฉัน เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดคำโง่ๆ หรือมาโอ้อวด ด้วยกันมาที่นี่บ่อยๆ ต้องมีเหตุผล มันต้องมีเหตุผล ดังนั้น วันนี้ฉันแค่อยากจะนำพลังงานอันประเสริฐ พลังงานบวก พลังงานแห่งความรักและแสงสว่างมากมาย การปรากฏตัวของเราทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน และให้แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมากบนโลกนี้ เริ่มยอมรับแล้วว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาล เพียงแต่ใจของพวกเขายังไม่สงบนิ่ง มีแต่ความกลัว และหลายคนถึงกลับบอกว่ากลัว แต่อีกไม่นาน อีกไม่นาน มุมมองเหล่านี้จะเปลี่ยนไป เพราะเราจะแสดงให้คุณเห็นว่า เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ ไม่ใช่เพื่อโจมตีคุณ ไม่ทำร้ายคุณแต่อย่างใด หัวใจของเราเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ดังนั้น เราจะไม่ทำอะไรที่โจมตี เปลี่ยนแปลง หรือพยายามบงการจิตใจของใครก็ตาม บนโลกใบนี้ หรือบนดาวดวงอื่นในจักรวาล ดังนั้น วันนี้ฉันจะเติมข้อความนี้ ด้วยการพูดถึงอดีตเล็กน้อย เราอยู่บนโลกนี้ของคุณมานานแล้ว เราเป็นพื้นฐานของพันธุกรรมของคุณ เมื่อสิ่งมีชีวิตของดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกสร้างขึ้น ยีนจำนวนมากของสิ่งมีชีวิตนอกโลกถูกนำมาใช้ และส่วนใหญ่ยีนของเราปรากฏอยู่ เรานำความรู้ เรานำวิวัฒนาการมาสู่โลกของคุณเมื่อหลายล้านปีก่อน อารยธรรมทั้งหมดขึ้นอยู่กับคำสอนของเรา ไม่ ฉันไม่ได้พูดอุ้ยอ้ายด้วยการพูดว่ามีเพียงเราเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มีเผ่าพันธุ์อื่นมากมาย ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเราในโครงการอันยิ่งใหญ่นี้ ส่วนใหญ่คือชาวอาร์คทูเรียนและซีเรียน แต่ฉันรับรองได้ว่าส่วนใหญ่เป็นพวกของเราเอง เราใส่ทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกของคุณในทุกวันนี้ ดังนั้นเรารู้ว่าณจุดหนึ่งของเส้นทางเราก็ทำผิดพลาดเช่นกัน ราวกับว่าเราได้ละทิ้งคุณไปสู่ชะตากรรมของผู้ที่มาถึงที่นี่ เราจะไม่ไถ่ตัวเองที่นี่ และเราจะไม่ให้คำอธิบายต่อไป เพราะกระบวนการของการมาถึงของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของบริบท เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของโลก ของประสบการณ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ดาวเคราะห์ดวงนี้ตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา หรือฉันอาจพูดได้แม้กระทั่ง สองสามพัน ปีที่ผ่านมา ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ และเราเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงทั้งหมดของโครงการ แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์กลับถูกพรากไปจากความคิดเหล่านั้น ไม่ ฉันไม่ได้กล่าวโทษใครที่นี่ เพราะหลายคนจนถึงวันนี้ยังไม่ปล่อยให้ตนเองมีส่วนร่วม ดังนั้นจึงอยู่ที่เจตจำนงเสรีอิสระอยู่เสมอ เรามีการจัดการแต่มีอุปสรรคในการเชื่อมต่อ ส่วนนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ฉันจะบอกว่าทั้งหมดมาจากจิตสำนึกของมนุษย์เอง จากมนุษย์เหล่านั้นที่อยู่ที่นี่ และต้องการกุมอำนาจเหนือโลกทั้งใบ จึงเกิดความคิดร่วมกันมีข้อตกลงทางความคิดเพื่ออำนาจอธิปไตยบนโลกใบนี้ แต่ถ้าเราจะอยู่ที่นี่เพื่อเล่าเรื่องให้คุณฟังคงใช้เวลานานเกินไปที่เราจะบอกคุณทุกอย่าง และแน่ใจว่าวันหนึ่งคุณจะรู้ทุกอย่างทีละขั้นตอนวันต่อวัน ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและทั้งหมด คำตอบจะมาเมื่อเมื่อ คำตอบจะมาถึงความคิดของคุณเมื่อถึงเวลา เราไม่มีอะไรต้องซ่อน ไม่มีใครทำ และไม่มีการปิดบัง เพราะความจริงอยู่ที่นั่น ความจริงจะเป็นอิสระ เปิดเผยได้ทั้งหมด เพื่อให้ทุกคนรู้ คุณจะต้องใช้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขอย่างมาก ในการทำความเข้าใจโครงการนั้นยิ่งใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อโลกใบนี้ และผู้อาศัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือประมาทเลินเล่อ โครงการของดาวเคราะห์โลกนี้ยังคงอยู่ในความคืบหน้า แต่จำนวนวันของมัน คุณสามารถขอให้อาจารย์ของคุณนำความจริงมาให้คุณได้หากต้องการ ใช่ คุณสามารถ ทุกสิ่งถูกเขียนขึ้นในช่องของจักรวาล เหตุการณ์ทั้งหมด การตัดสินใจทั้งหมด ถูกบันทึกไว้ในประวัติอากาชิกของจักรวาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประวัติอากาชิกของดาวเคราะห์โลก ฉันพูดแต่เพียงว่าการเปิดบันทึกเหล่านี้ในขณะนี้อาจไม่ใช่ความคิดที่ดี เพราะคุณยังคงตัดสิน คุณยังไม่สามารถรับรู้สิ่งต่างๆตามที่เป็นจริง คุณยังคงหลงไปกับความเชื่อของคุณ และทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในช่วงเวลานี้ จากนั้นจะมีการตัดสินมากเกินไป และนั่นจะไม่เป็นผลดีต่อคุณ จากนั้นความอยากรู้อยากเห็น ก็จะถูกเก็บไว้ที่อ่าว สำหรับผู้ที่ต้องการดำเนินการต่ออย่างมีประสิทธิภาพ โอ้ แต่ความรู้ แต่ความอยากรู้อยากเห็นนั้น มันยิ่งใหญ่มาก ฉันอยากรู้ คุณมีอิสระที่จะรับผลอย่าง สิ่งที่คุณเข้าใจหรือเรียนรู้ ฉันจะบอกคุณเพียงสิ่งเดียว คุณจะเข้าใจความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมากมาย ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เห็น ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คุณเข้าใจ มีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่า และไม่ใช่แผนการของพระเจ้าพระบิดามารดาที่จะลงโทษมนุษยชาติของโลก แต่เป็นแผนการที่สร้างขึ้นเพื่อให้สิ่งมีชีวิตใช้เจตจำนงเสรีของตนอย่างแม่นยำ เพื่อให้มีความเป็นไปได้ที่จะเลือกแหล่งที่มาหรือสิ่งที่ไม่ใช่แสงสว่าง นี่เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยม และนี่คือผลลัพธ์ ดังนั้น เก็บความอยากรู้อยากเห็นของคุณไว้ เพราะในอนาคต คุณไม่จำเป็นต้องถามเพื่อรู้ความจริง เพราะมันจะเข้ามาสู่จิตสำนึกของมนุษย์ของคุณ เหมือนเป็นความทรงจำ เหมือนภาพยนตร์ เพราะคุณจะจดจำทุกอย่างโดยละเอียด หากคุณต้องการ การอยู่ในมิติที่ห้า คือการสามารถย้อนเวลาไปได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เพราะไม่มีไทม์ไลน์ เวลาอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้เสมอ และไม่ว่าความคิดของคุณจะพาคุณไปที่ใด จากนั้นคุณจะรู้รายละเอียดด้วยฉากที่ชัดเจนและสดใส ของทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และวิญญาณของคุณมีส่วนร่วมในเรื่องทั้งหมดอย่างไร โอ้ อย่าคิดว่าวิญญาณของคุณอยู่ในบ็อกซิส หรืออยู่ในสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่เฝ้าดูทุกสิ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกระบวนการทั้งหมด รวมถึงการหมดสติด้วย ดังนั้นการตัดสินจะอยู่ที่ใด อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่จิตวิญญาณของคุณ หรืออยู่ที่กระบวนการนั้นยิ่งใหญ่ ดังนั้นจงเข้าใจมันไม่มีประโยชน์ที่จะวิ่งตามมันในตอนนี้ แค่รอสักครู่ แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่างในทางที่ถูกต้องโดยไม่ต้องตัดสิน ไม่มีประโยชน์ที่จะย้อนกลับไปในอดีตเพื่อทำความเข้าใจทั้งหมดนี้ ฉันถึงมาที่นี่เพื่อบอกคุณเรื่องนี้ เพียงเพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมสิ่งมีชีวิตนอกโลกถึงเข้ามาใกล้โลก ทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ พวกเขาต้องการอะไรกับเรา ดังนั้นคำตอบจึงไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราจะนำโครงการเริ่มต้นนั้นกลับคืนมาก่อนการล่มสลายของสติบนโลกใบนี้ และคืนทุกสิ่งที่โลกใบนี้เคยเป็นให้กับคุณ นี่คือภารกิจของเราในตอนนี้ที่จะปลดปล่อยคุณจากแอกของการปั่นป่วนทั้งหมดที่ได้ทำกับคุณ และให้คืนสิ่งที่คุณมีทั้งหมด เพื่อที่จิตวิญญาณของคุณจะจดจำทุกสิ่งที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่ทีละเล็กทีละน้อย ทุกสิ่งที่พวกเขาทำในตอนนั้นและพวกเขาสามารถทำซ้ำได้ในช่วงเวลาปัจจุบัน ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกของคุณนั้นรุนแรงมาก มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในเวลาเดียวกันและรวดเร็วมาก แต่อย่าลืมว่าตัวคุณก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ตลอดเวลานี้คุณเปลี่ยนไปและคุณจะเปลี่ยนเร็วขึ้นและเร็วขึ้น และอาจมีบางสิ่งหลายอย่างเข้ามาในหัวคุณโดยที่คุณไม่ต้องถาม ดังนั้นจงตระหนักถึงทุกสิ่งที่เข้ามา และพยายามมองทุกสิ่งด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข โดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้านคุณ หรือเชื้อชาติใดๆให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกัน หากคุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น ให้เราพูดว่าเราทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่มีใครสามารถยกเลิกการตำหนิได้ ทุกคนมีความรับผิดชอบ ทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ เราทุกคนมาที่นี่อีกครั้งเพื่อแก้ไข นั่นคือคำที่คุณเข้าใจ ดังนั้นเรามาแก้ไขทุกอย่างอีกครั้ง เพื่อเตรียมดาวเคราะห์ดวงนี้ให้ดีกว่าที่เคยเป็น เพราะวันนี้คุณมีสติสัมปชัญญะที่คุณไม่มีเมื่อพันปีที่แล้ว และเราหวังว่าด้วยสิ่งนั้น คุณจะสามารถสร้างโลกใหม่ ดาวเคราะห์ดวงใหม่ได้ พัฒนามากขึ้นกว่าเดิม จากชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียน โดย Boos Day